เชิญท่านสุรทินตามด้วยท่านชูวิทย์พิทักษ์พรพรลบนะครับรรท่านประธานที่เคารพกับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่บัญชีรายชื่อรรท่านประธานครับเรื่องแรกที่จะเสนอรรท่านประธานก็คือเรื่องขุดบอ่อบาดานนะครับเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ําของสิบของสิบเอ็ดนะครับอําเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับเพราะว่า ปกติแถวนี้เขาจะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นธรรมดานครับปัจจุบันมันแรงครับเป็นคลองแต่มันแรงคลองสิบคลองสิบเอ็ดแรงมากนะครับชาวบ้านต้องออกเงินกันสูบน้ําทีนี้น้ําจะสูบก็ไม่มีธรรมดานครับจึงของให้กรมบาานกรมทรัพยากรน้ําบาานไปสูบน้ําไปเจาะสํารวจเพื่อสูบน้ําตัวนี้นายอำเภอหนองเสือนายกอบาตาบึงกาสามแล้วก็อบาตาสมพงษ์เป็นผู้ร้องครับเรื่องที่สองนะครับ ขอไปที่กรมชลประทานให้ก่อสร้างประตูระบายน้ำที่ลำน้ำห้วยทมหรือแต่เดิมเขาเรียกว่านองอีเตะนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่แปดบ้านทรงตำบลทุ่งมนอำเภอคำเกิ็ดแก้วจังหวัดยโสธรลำน้ำสายนี้เป็นลำน้ำที่ยาวท่านประธานครับผ่านอำเภอเมืองตำบลหน,นองคูตบลตัดทองมาที่ตำบลทุ่งมนอำเภอคำเกิ็ดแก้วแต่ว่าเวลาไหลลงที่แม่น้ำมูลมันไหลไว จึงขอให้ทางกรมจังหวัดชลนประทานไปสํารวจทําประตูระบายน้ํานะครับคนร้องมาคือผู้ใหญ่เสกหมู่8แล้วก็คุณลิทธิเดชสายสีแก้วที่ปรึกษาอาบาตาทุ่งมนเป็นผู้ร้องมาครับเรื่องที่สติดตามบ่อ,บอรประดานโซลารเซลล์ของอบ้านโนนตาเถนหมู่ที่10ตบตำบลหนองเมก็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะท่านประธาน เพราะว่ากรมทรัพยากรน้ําบาดาลไปสํารวจ2อสาครั้งแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ได้ลงไปทักทีชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับอันนี้ฝากไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณครับ